สวัสดีครับ เราจะไปขุดแร่กัน ย่อกระโดดเลยนี่ไงแร่ ปึ๊บมันต้องใช้แต่ค้อนหินเนาะที่ผมบอก เนี่ยโอเคเอ้ย ชิมหายแล้ว
ก็เส
มา ไอไอนี้ใช่แร่ไหมเนี่ย
มันเป็นแบบที่ไว้คาบอะไรไม่รู้ ไว้คาบเพลิง
เออว่ะ เดี๋ยวขุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวบิน เดี๋ยวขึ้นไป ไม่อยากบูนะเนี่ย นะครับเอาชีวิตรอด อย่าให้เจอสัตว์ร้ายก็พอละ ไม่แค่นั้นก็ดีละ มันคุ้มไหมเนี่ย
เฮ้ยแล้วไอ้นั่นน่ะ
ต้องให้รอดดี
มันจะมีซอมบี้นะเพื่อนชาย ทำไม
ไม่นานรอแล้ว
ทำไมเราจะบินเหรอ
มันไม่คิดจะโปรหรอก
กลัวค่ะ จริงๆแล้วกลัวค่ะ พอเห็นพี่เขาตอบกันไปแล้วหนูก็กลัวมากด้วยค่ะ
โอเค จะคุ้มไหมเนี่ย
ใช่
จะต้องรอดไปให้ได้ อย่าตกนะ อีหนู ไม่ตกด้วยใช่ไหม เฮ้ยจะรอดแล้วจะรอดแล้ว อุ้ย รอดแล้วโว้ยพี่น้องรอดแล้ว อุ้ย พี่เล่นจริงๆเลย อู้ ไม่น่าเล่นเลย แม่งเอ้ย ต้องรับครับแบบเล่นก่อน
จูเซ่
คุณแรกคุณแรกเฮ้ยแป๊บนึงนะ นี่ไงมา โอ้ตก ชิบหายแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นบ้านใต้ดินนะ อุ้ยไม่น่าเลย ชิบแล้ว จะมืดแล้วเนี่ย เกือบไม่รอดแล้ว
ผสานวิตามิน บี สาม ซี และ อี ช่วยลดเลือนจุดหน้าดูใสกลายผิวคล้ำเสียด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ สะสมซองกว่า
ตอนนี้มันมืดมากเลยนะเนี่ย
ที่ร้านติดดาวถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
มืดโคตร โคตรมืด
โธ่
ที่แหละ
สตีเฟนเจอราร์ด เซฟอีกแล้วเหรอ ยิงสองลูกไม่เข้าสองลูก
สดชื่นของเสื้อนี้เพิ่งหยิบมาจากตู้
ทีหลังจะยิงนั่นเลยครับ ผมจะยิงเจ็ดแล้วครับ
โอเค ในบ้านของเราวะ โหนี่คือที่อันตรายนะเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้ชิบหายชิบหายแล้ว มาขึ้นทางนี้ก็ได้เว้ย โอ้อันตราย มันถูกไหมวะ แลกกับชีวิต รอดมาได้แล้วก็ได้ไปขุดอะไรด้วย อุ้ย ไอไฟนี่มันมาจากไหนวะ อยากได้เพลิงว่ะ ช่างมันเนาะ แร่นี่มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมคือของสำคัญ โอ้โหนอนก่อนดีกว่า โอเคยังไม่มีชุดเกราะเนาะ ดูนี่สอบวิจะต้องทำให้ดี ไม่อยากไปเล่นอะไรตรงนั้นเนาะ พอดีจะตก โอ้
คนธรรมดาแต่มีความฝัน คนธรรมดาแต่ไม่เคยยอมแพ้ที่จะพิสูจน์ความฝันด้วยความสามารถที่เหนือธรรมดา MasterChef Thailand รายการเรียลิตี้แข่งขันการทำอาหาร
เฮ้ยเจอ
ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจาก
เจอลาเจอลาเจอลา
เปิดรับคนธรรมดา
อุ๊บขอฆ่าแพะก่อนฆ่าแพะก่อน
แข่งขันชิงเงินรางวัล
ฆ่าแพะก่อนฆ่าแพะก่อน
MasterChef คนแรก
อืมไม่เอากันเลย ทิ้งแป๊บ ต้องการนะ เราเจอละ นายจ้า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  ขอบคุณมาก ตอนนี้มันตกตรงนี้นะ มีการเล่นพิเรนเนาะ หนึ่งสองสามกระโดดได้
อุ้ยเซฟดูตีลังกาอย่างสวยโอ้ ยังสิ ตุช เซฟอย่างเดียว
ตรงนี้มีแต่ม้าหัวกะโหลกไม่ได้สีกันเลยไม่ก็มา โหดจริงๆ
บอกว่าเจอลื่น เจอลื่นดีไม่เข้า
อืมเจอลื่นเจอลื่น
แต่ไม่เข้าไปได้
โอเค เฮ้ย นี่มันคืออะไรวะเนี่ยช่างมัน
ช่วยส่งซิกกันก่อน ให้เตรียมใจก่อน ให้เตรียมใจกันก่อน หมายถึงว่าส่งซิกกับหนูก่อนก็ได้ค่ะ
ต้องปรึกษาคุณโป้งเหน่งเพราะเขาตกมาแล้วกว่าห้าครั้ง
ความรู้สึกช่วงที่ตกลงไปรู้สึกยังไงคะ
คิดอะไรมากมันธรรมชาติ
เหรอคะ
ไปเหมือนขับรถขึ้นคอสะพาน
แล้วเราก็เสียชีวิตไปเลยข้างล่าง
ไม่เสีย คุณวีนี่เขาเป็น
โอเค
ไม่ดี
เพราะฉะนั้นจริงๆเขาตกหลุมอากาศบ่อย
ใช่ค่ะ
เคยตกหลุมอากาศแบบแรงๆแบบรู้สึกไงครับ
ก็ตอนนั้นวูบค่ะแต่ว่าคงคิดว่าไม่น่าจะวูบเท่าวันนี้
อ๋อเหรอแล้วตอนนั้นตกทีแบบของมันมันมัน
ก็เคยเคยตกแบบว่าน้ำแข็งกระจายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
แข็งกระจายขึ้นมาเลย
ถ้าหนูพูดไปเรื่อยๆมันจะตกใช่ไหมคะ
ไม่หรอกคุยกันแบบธรรมดา
ที่ข้างนะเดี๋ยวก็ได้ละ
ต้องดูพูดถึงถามก่อน
กลัวขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเราอยู่บนเครื่องบินเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจะมี ถุงลมโป่งพองหล่นลงมา
อุ๊
มีออกซิเจนตกลงมา
อืม
ขอออกซิเจนให้หนูด้วยค่ะตอน
ไม่เราเราต้องมีท่าในการอธิบายไหม
ค่ะเอ่อมีท่าอธิบายค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วหนูจะไม่ค่อยได้ทำ
ทำไมเนี่ย กลัวอันนี้กลัวใช่ไหม
อันนี้กลัวจริงไม่ได้ acting ด้วยค่ะ
กลัวจริงๆ
ใช่ค่ะ
ดูอยู่ทางบ้านเรารู้สึกเวลาเห็นคนเขาตกสนุกไหมหัวเราะถามคนนู้นคนนี้
ใช่ ต้องให้มาลองนะคะ
ต้องให้มาลองพร้อมที่จะลองหรือยัง
โอ้ยค่ะก็ได้ค่ะ
พร้อมแล้วเชิญครับ
โอเค คุณแรจะแล้ว แต่น้ำมันมาด้วยใช่ไหมวะ
ทำไมทำไมฝั่งนี้กลัวกันหมดเลย ลงไปลอง ครั้งต่อไปก็คงจะเป็นพี่แล้ว คนต่อไปฮะคุณโป้งเหน่งครับอยากจะตามคุณวีลงไปไหมครับ แน่นอนอยู่แล้ว แอร์โฮสเตสลงไป กัปตันอย่างผมต้องลงไปช่วยเลย
มาลุ้นกันกับคุณโป้งเหน่งเลยครับ จะสะสมเพิ่มได้หรือไม่สิบวินาทีกับคำถามนี้ครับ
อืม อืมจะรอดไหมเนี่ย
น้ำหนักถูกต้องครับ โอ้โห ขึ้นมาแค่ความหนักก็ตอบน้ำหนักทันที
มันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับผม
ทำไมฮะ
อยู่ๆมันก็เก่งขึ้นมาครับ
ความหนักของสิ่งต่างๆ ก็คือน้ำหนักนั่นเอง สองหมื่นสองพัน บาทแล้วครับ
สักสองอันก็พอเนาะ
คนต่อไปคุณแพร
ว่าก็ต้องการ
พูดอย่างนี้ส่งกำลังใจไปหน่อยไหมครับ
ครับครับ
เต็มที่เนาะ
โอเคค่ะ
เคยมาครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยค่ะตื่นเต้น
ต้องได้รู้อะไรดีๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอาละมาลุ้นกันกับแพนกันเลยครับ สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
มาพันธดิน
น้ำหวานมีลักษณะข้นที่แมลงผึ้งเก็บสะสมจากดอกไม้ต่างๆ
อู้
ถูกต้องครับน้ำผึ้งครับ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ มาถึงอาจารย์มา ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น มี สองหมื่น อยู่แล้วไง ไม่ต้องตื่นเต้นอะไร ตอนนี้ สองหมื่นสี่พัน แล้วนะนะฮะมากกว่าที่อาจารย์มีแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ยืนต่อไปหรือไม่ สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หน่วยที่ใช้กำหนดค่าในการสอบหรือแข่งขันคะแนนครับ
โอเคแล้วก็มาขุดนะเอ้ย อืมอืมอืม
ถูกต้องครับคะแนนครับสองหมื่นหกืพัน
อ มมันสัตว์น้ำสวย
บาทครับ ผ่านควิกราวไปอีกหนึ่งรอบครับ เหลือนักสู้อยู่บนเวที หก ท่าน ฝั่งละ สาม ฝั่งละ สาม เท่าๆกัน มาเริ่มควิกราวรอบต่อไปเลยที่คุณเหมียว พร้อมนะครับ สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แปลว่ารุนแรง เดี๋ยวครับ แปลว่ารุนแรง
โอเค
ไม่ใช่ครับหมดเวลาครับ โอ้โห แปลว่ารุนแรงมีใครตอบได้บ้าง
อุ๊
ถูกต้องครับร้ายแรงครับ เห็นไหมรุนแรงก็ร้ายแรงไงแม่เริ่มควิกราวรอบใหม่
หนึ่ง
ครูเหมียวก็ตอบไม่ได้ซะแล้วครับ
สองสาม
ทำไมเกิดอะไรขึ้นครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
ไม่ตอบไม่ออก
คิดว่าหลังเรียบ